หนังสือเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองบทที่หนึ่งเช้าวันเสาร์แม่ชวนมานีไปซื้อกับข้าวที่ตลาดมานีช่วยยือตะกร้าให้แม่ในตลาดมีคนมากและมีของขายหลายอย่างของกินก็มีของใช้ก็มีแม่ถามราคา และเลือกซื้อแต่ของดีที่ราคาไม่แพงเกินไปแม่ซื้อผ้าหวีสบู่และของกินหลายอย่างมีเกลือมะนาวปลาทูไข่และไก่แม่จะซื้อหมูกับเนื้อด้วยแต่ไม่มีขายเพราะวันนั้นเป็นวันพระมานีเห็นผลไม้น่ากินหลายอย่างมีเงาะลำไยน้อยหนาจึงขอให้แม่ซื้อเงาะ สายแล้วแม่ยังซื้อของไม่เสร็จมานีเดินตามแม่อยู่นานจนหิวมองเห็นร้านหนึ่งมีของกินหน่าอร่อยและราคาไม่แพงเพราะมีป้ายบอกไว้มานีจึงชวนแม่เข้าไปแม่เห็นว่าบ้านอยู่ไกลตลาดจึงพามานีเข้าไปซื้อกินในร้านมีคนมากแม่พูดว่าร้านนี้ทำของอร่อยจึงมีคนมากินกันมากมานีพูดกับแม่ว่า เขาคงได้เงินมากนะคะแม่ถ้าขายดีก็ได้เงินมากสี่ลูกแม่ตอบคนขายของต้องได้เงินมากทุกคนหรือค้ะแม่มานีถามบางคนก็ได้มากบางคนก็ได้น้อยถ้าใครได้น้อยก็ต้องพยายามทำของให้ดีๆจึงจะมีคนซื้อแม่ตอบมานีอยากขายของบ้างเราจะได้มีเงินมากๆม,มานีบอกแม่ แม่ยิ้ด้วยความพอใจแล้วบอกกับมานีว่าดีแล้วลูก